สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการหลอนหลอนหมอนอยู่ไหนอ้าวไหนหมอนอ่ะ
อยู่นี่ไง
หมอนมาอย่างแรงนะคะ ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ ที่เราได้มาเจอกัน ค่ะลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญคุณ Earth Day Crazy ค่ะ
มาเลยทุกคนสวัสดีครับ
ทางนู้น
ทางนี้สวัสดีครับทุกคน
ค่ะ สวัสดีคุณเอิร์ธด้วยนะคะแต่ว่า
สวัสดีมากครับคุณ
ไหนหมอนของคุณเอิร์ธคะเดี๋ยวไม่เข้าคอนเซปต์ค่ะ
หมอนมา ได้มาแล้วฮะ
ค่ะเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าใช่รายการผีจริงหรือเปล่า
หมอนเจ้าเต่า ราย
ขำเหลือเกิน
การชื่ออะไรนะ
หลอนหลอนหมอนอยู่ไหนใช่ค่ะ
หมอนอยู่ไหนโอ้โห ชื่อรายการก็หลอนแล้วนะฮะ
ใช
หมอนอ่ยู่ไหนโอเคฮะก็เป็นเกียรติมากฮะที่มาร่วมรายการหลอนๆหมอนอยู่ไหน
หมอนอยู่ไหน
วันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ น่ากลัวพอสมควรที่เราจะมาเล่ากันในวันนี้เดี๋ยวรอติดตามนะคุณผู้ชม
อ่ะต้องถามคุณเอิร์ธก่อนเลยค่ะว่า เราต้องเรียกชื่อเจเต็มด้วยใช่ไหมคะคุณเอิร์ธเดย์เครซี่คะวันนี้
คุณ Earth Day Crazy ฮะใช่
มีเรื่องอะไรที่จะมาเล่าเดี๋ยวขอเป็นชื่อเรื่องก่อนนะคะว่าชื่อเรื่องว่าไงคะ
ชื่อเรื่องก็แค่ชื่อเรื่องก็น่ากลัวแล้วนะฮะจริง
ค่ะชื่อเรื่องว่าไงคะ
ชื่อเรื่องชื่อว่า ผีข้าวขาหมูฮะทุกคน ผีข้าวขาหมู ผีข้าวขาหมู
หืม
ไม่น่ากลัวแล้ว
จริงเหรอ
ผีข้าวขาหมูฮะ
หืม เอาจริงใช่ไหมเนี่ย
จริงๆเรื่องผีข้าวขาหมูน่ากลัวมาก
จริงเหรอ นี่ตั้งแต่เกิดมาจนอายุแบบว่า21 22แล้วก็ไม่เคยคิดว่ามันจะมีเรื่องผีที่ชื่อว่าผีเข้าขาหมู
ใช่มันเป็นเรื่องที่ทั้งน่ากลัวทั้งหิวนะเรื่องนี้
อ่ะ
ต้องติดตาม
ชักจะน่าสนใจซะแล้วสิงั้นเดี๋ยวเรามาเข้าสู่การรับฟังของคุณเอิร์ธเดย์ได้เลยค่ะ
รับฟัง ได้ฮะ
ค่ะเชิญรับฟังคุณเอิร์ธเดย์เลยค่ะ
คุณจีน่าต้องตั้งสมาธินิดนึงเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ น่ากลัวจริงๆแล้วก็อย่าหิวกลางรายการนะเพราะว่าเป็นเรื่องผีข้าวขาหมู
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
เรื่อง นะเริ่มเลยนะฮะทุกคนโอเค เรื่องมีอยู่ว่า วันนั้นคุณจีน่า เป็นวันที่ฝนตกพรำๆฝนตกพรำๆก็ค่อนข้างบรรยากาศอึมครึม
อืม อือฮึ
รู้สึกว่าขนลุกตลอดเวลาขณะที่ขับรถ
ค่ะ
ขนลุกมากวันนั้นก็แปลกใจว่าตัวเองปวดขี้หรือตัวเองกลัวผีก็ยังสับสนอยู่ ก็สุดท้ายก็
ค่ะ
คงปวดขี้แหละก็อั้นไปแต่ว่าก็หิวด้วย
อืม
หิวข้าวก็เลยเอ้า ร้านเขียนว่าข้าวขาหมูคากิอ้าวข้าวขาหมูคากิหิวพอดีว่าหิวไม่ไหวแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ขนลุกอีกหิวก็หิวนะ
อือฮึ
มองบรรยากาศขับรถไปฮะขับรถไปจอดปุ๊บ
ค่ะขับรถค่ะ มาจอดแล้ว
น้องน้องขอเรียกน้องน้อง
ครับพี่
ครับครับ ขาหมูหน่อยขาหมูหน่อยครับข้าวขาหมูข้าวขาหมูกล่องนึง
อือฮึ
อืม ก็มีเด็กสับข้าวขาหมูป๊อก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 ปกติ เสร็จแล้วครับพี่ แล้วพี่ก็หยิบข้าวขาหมูมาพี่ก็ขับรถไปเรื่อยๆ เฮ้ยแปลกมากพอได้ข้าวขาหมูมารู้สึกกลิ่นเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นยังไงคะ
เป็นกลิ่นที่รู้สึกอบอวลไปด้วยความน่ากลัว
ยังไงกินยังไง
มีกลิ่นธูปกลิ่นเทียนกลิ่นอะไร ก็น่ากลัวมากฮะ
อือฮึ
ที่ไหนได้ตัวเองจอดรถอยู่ข้างๆศาลพระภูมิ โอ้โห เซ็งเลย
อ๋อค่ะค่ะ
เออไม่เป็นไรเราก็โอเครู้แล้วมีกลิ่นศาลพระภูมิไม่เอาก็ขับไปไม่มีอะไร
อืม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 
สักพักเหมือนมีเด็กวิ่งตามอยู่ข้างหลังวิ่ง
อืมอืม
วิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยเชื่อแล้ว
วิ่งเร็วไหม
กลัววิ่งเหมือน
วิ่งเร็วไหม
ยายสปีดรู้จักว่าจะยายสปีด
อ่ายาสปีดอ่ะดังอยู่ดังอยู่
เร็วมากเร็วมากวิ่งแบบโหเหมือนติดในตัสติดเทอร์โบเหมือนโซนิกก็เป็นสายฟ้าวิ่งบู๊
อืม
เราเอาแล้วเชื่อเอ้ยคนหรือผีวะ
อ่าสรุปว่า
คิดในใจคุณจีน่าคิดในใจก็ไม่แน่ใจไง
ไม่แน่ใจ
แล้วก็ยังขับเร่งบู๊แบบไม่ไหวแล้วกลัวผีไอ้นั่นก็ยังวิ่งไม่ตามวิ่ง
อืมอืมอืม
วิ่งน่ากลัวมากวิ่งแบบวิ่งหูดับตับไหม้แล้วก็เอาเว้ยกั้นใจ
อ่ะ
มีพระอยู่องค์นึงครับนะโมพุทธายะโมพุทธายะโมโทสสะพระโคโตก็ท่องไปนะทุกคาถาที่เรามีนะคุณจีน่า
อืม
เราก็ท่องไปแล้วก็กั้นใจเบรกอีก มาเผชิญหน้ากับ สิ่งที่วิ่งตามเราข้างหลัง เราก็โอเคไหนลองเปิดกระจกดูสิจะลองสู้กับผีดูวะวันนี้ พอเปิดกระจกลงจืด แล้ว ไอ้คนที่วิ่งตามเราอะก็หยุดแล้วก็มาจ้องที่หน้ารถเรา แล้วมันก็ชี้หน้า มึงลืมจ่ายข้าวขาหมู โอ้โห เชี่ยนึกว่าผี
ผียังไม่ได้ตังค์นี่เอง
ก็คือคนที่ผมลืมจ่ายข้าวขาหมูตังข้าวขาหมูนี่แหละครับทุกคน
อืม
โอ้ตกใจชิบหายเลยโอเค เรื่องก็มีประมาณนี้นะเรื่องผีข้าวขาหมูของผมเองนะทุกคน <laughs>
เย้ โดนผีหลอก
ก็จบไปแล้วฮะกับเรื่องผีข้าวขาหมูนะฮะเป็นไงฮะ คุณจีน่าท่าทางจะชอบนะ เป็นเรื่องที่น่ากลัวจริงเรื่องนี้
อืม เรียกได้ว่าเหนือความคาดหมายค่ะ
เหนือความคาดหมาย
ใช่ค่ะมันทำให้ตั้งแต่ชื่อเรื่องแล้วเนาะผีข้าวขาหมู
<laughs>
ขาไหลเลย
โอเคฮะคุณผู้ชมก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามฟังเรื่องผีข้าวขาหมูจนจบ เรื่องต่อไปก็ เดี๋ยวจะมาลุ้นกัน
มารอลุ้นกันค่ะว่า EP หน้าจะเป็นแขกรับเชิญคนไหนที่จะมาเล่าเรื่องหลอนๆ ให้เราฟังในรายการหลอนๆหมอนอยู่ไหนเอ๊ะแต่เดี๋ยวพี่เอิร์ธเราลืมอะไรหรือเปล่า
ร้อนร้อนหมอนอยู่ไหน ครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วขายของซะหน่อยสิ
ขายของ โอเคฮะทุกคน ถ้าทุกคนนะอยากไปสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ไม่เกี่ยวข้าวขาหมูแล้วนะไม่เกี่ยวกับผีข้าวขาหมูโอเคตัดไปนะบรรยากาศธรรมชาติสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติพร้อมกับครอบครัวไปอย่าง
อ่ะไม่เกี่ยวขาหมูแล้วค่ะใช่
family
ใช่
ไปแบบพักผ่อนหย่อนใจอยู่กับธรรมชาติให้ธรรมชาติบำบัดเรา
ใช่เรียกได้ว่าตอนนี้กำลังบานสะพรั่งเลยนะคะ
บานสะพรั่งนั้นคือทุ่งทานตะวันนะฮะ
ใช่
ทุ่งทานตะวันนั้นชื่อว่า
ทุ่งรุ่งอรุณณเขาจานค่ะ
รุ่งอรุณ ณเขาจา นนะ
ใช่ค่ะสำหรับคนไหนนะคะที่ชอบบรรยากาศดีๆธรรมชาติสวยๆนะคะก็เรียนเชิญที่นี่นะคะรับรองได้ว่าไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเรียนเชิญค่ะที่นี่เลยเย้สำหรับวันนี้นะคะก็ถึงเวลาที่ต้องจากกันไปแล้วนะคะสำหรับหลอนหลอนหมอนอยู่ไหน
เย้ หมอนอยู่ไหน
EP 2นะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันต่อใน EP ที่3นะคะ
สามนะฮะ
ไว้เจอกันค่ะ
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ กดไลค์ด้วยนะคะ Subscribe ด้วยค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคร
บ๊ายบัาย
บ เรื่องต่อไปเรื่องต่อไปอยากให้ฟังอยากให้เล่าเรื่องผีประมาณไหนคอมเมนต์ได้นะ
คอมเมนต์คอมเมนต์
คอมเมนต์ข้างล่างได้นะฮะ
คอมเมนต์ได้ค่ะ